ตัวนี้จะเรียกว่ารีดโค้งนะคะ ความหมายก็คือมันจะหนีบด้านหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราก็จะสวมของเข้าไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราสวมแล้วหดเลยเราก็ เป่า เป่าด้านนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ มันก็คือทำงานง่าย แล้วก็เวลาสวมก็จะง่ายแน่นหนานะคะ อันนี้จะเป็นไซส์สั่งทำนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบเปิดทะลุเหมือนเดิมที่จะใช้งานนะคะ ก็จะต้องสั่งตัดเป็น สิบห้าคูณสิบสอง นะคะ ก็จะเข้าแบบนี้ แบบที่ลูกค้ามีกำหนดมานะคะ นะคะ ก็คือเข้าด้านนี้ อันนี้จะเป็นวงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นวงด้านนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบรีดโค้ง แต่ว่าเราจะเข้าแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าจะเรียบ ด้านหลังจะเรียบนะคะ อันนี้ก็คือออกมาเนี่ยด้านหน้าจะเรียบแบบนี้นะคะ แบบที่ลูกค้าต้องการ ด้านนี้ก็จะมีตะเข็บหนึ่งด้านนะคะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นวงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรีดโค้ง นี่ก็จะเป็นแบบตัดเปิดทะลุนะคะ ตัวนี้จะเป็นสั่งทำแต่เป็น สิบคูณสิบห้า เราก็จะเข้าแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็คือด้านหน้าเรียบนะคะ ด้านหลังเรียบ แล้วก็จะมีวงสองด้านแบบนี้นะคะ เรียกว่าตัดเปิดนะคะ ขอบคุณค่ะ